สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับก็มาเจอแอดอีกแล้วนะฮะแม่แอดบอกเลยว่าชุด After Party นะฮะไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผมกับชุดขาวนะครับแม่คือจะบอกว่าตอนเช้านี้ก็เรียบหรูดูแพงใช่ไหมพอตกเย็นเข้าหน่อยครับผมโอ้โหเซ็กซี่เต็มที่ไปเลยนะฮะเรียกได้ว่าเต็ม10ไม่หักให้เพิ่มเป็น20เลยทีเดียวนะครับแต่ว่า point สำคัญของคลิปนี้ครับที่แอดต้องการจะมาเล่าให้กับทุกคนฟังเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับชุดของน้องแต่อย่างใดครับผมเราจะมองข้าม ใส่คอควายเข้าไปทำไมเราจะมามองข้ามนะครับความเซ็กซี่ความเลิศหรูดูแพงของน้องไปนะฮะแต่เราจะเจาะไปที่แบรนด์หนึ่งแบรนด์ครับผมไม่ใช่แบรนด์ซุปไก่สกัดนะครับผมไม่ใช่นะครับผมสิ่งที่อาจจะพูดต่อไปนี้ก็คือ BVLGARI นั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนแหละ ทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วว่า BVLGARI เนี่ยคือแบรนด์คู่บุญของน้องอะนะไปไหนก็ต้องมี BVLGARI ใช่ไหมครับแล้วทุกครั้งเนี่ยก็จะเห็นว่าน้องเนี่ยมักจะปรากฏตัวกับคอลเลกชันที่มันแบบมีความพิเศษอยู่เสมอนะอย่างก่อนหน้านี้ก็เป็น Serpenti อะไรพวกนั้นนะฮะหรูไปเลยนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยแอดถามว่าทำไมถึงอยากพูดเรื่องนี้ใช่ไหมทุกคนงงไหมคือที่แอดอยากพูดเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่าเรื่องนี้มัน impact มากทุกคนเพราะว่าวันนี้เนี่ยน้องมากับ BVLGARI ก็จริงนะครับแต่ว่าเป็นคอใหม่ครับผมซึ่งบอกเลยว่าคอนี้น่าสนใจครับผมแอดไปอ่านมาอ่านว่า Vimini นะครับผมก็เป็นแบบว่าคอลเลกชันใหม่เลยซึ่งถามว่า point มันสำคัญยังไงก็แค่คอลเลกชันใหม่มันไม่ใช่แค่คอลเลกชันใหม่ทุกคนแต่มันคือคอลเลกชันพิเศษครับผมที่ยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการต่อสาธารณชนครับผมคือ
แอดมีแล้ว
แอดมีอะไร
แอดมี
แอดมีอะไร
อย่างนี้อย่างน้องเลย
BVLGARI อะนะ
อ่ะเขารุ่นจักสาน
Vimini เนี่ยนะ
แต่อันนี้คือจักสานของแอดคือกกเลย
โอ้โฮ
สานกกเลยใส่แทนแบบน้องเป็นทองใช่ป่ะล่ะ
อะฮะ
เราเป็นเส้นกกเลยสานแบบโอท็อปอ่ะ
อ๋อแอดกิฟเขาก็แนว OTOP ภูมิปัญญาชาวบ้านอะนะครับนะ
อ่ะก็เซตนี้เขาแปลว่าเครื่องจักสานไงแอดโป้ย
โอ้โฮเรากำลังจะเข้าสาระสำคัญโดนแอดกิฟเบรกเสียไปไม่เป็นนะครับหลายๆคนถึงกับส่งข้อความมาเลยบอกแอดช่วยไล่แอดกิฟออกไปหน่อยแหมก็ทำอย่างนั้นยากนะครับเพราะว่า
ออกไปออกไป
<chuckles> โอ้โฮมาส่งเสียงอยู่นะครับนะอะไปกันต่อครับผมด้วยความที่เป็นคอลเลกชันใหม่นะครับใหม่ล่าสุดที่ยังไม่เปิดเผยต่อสาธารณชนคนทั่วไปไม่มีโอกาสเห็นครับผมแปลว่า BVLGARI เนี่ยเขาเลือกแล้วนะครับว่าเขาต้องการให้ใครเห็นก่อนครับทุกคนแน่นอนงานใหญ่แบบนี้นะครับอย่าง Golden Globe เนี่ยงานที่เขาเรียกว่าเป็นงานเผาหัวก่อนที่จะก้าวไปสู่ออสการ์นะครับผมก็ต้องเป็น Golden Globe ก่อนเนาะซึ่งก็เป็นงานใหญ่นะครับซึ่งจะมีศิลปินดาราแบบว่าเขาเรียกว่ารวมคนดังระดับ A-list หรือว่า SSS พัดบวกไปเลยอะไรแบบนั้นเนี่ยคือแบบว่าคนแบบแนวหน้าแถวหน้าเนี่ยเขาก็จะมากันบึ้มบั้มบึ้มบั้มใช่ไหมทุกคนแล้วคนที่เขาเป็นแถวหน้าแบบบึ้มบั้มบึ้มบั้มเนี่ยแน่นอนว่ากระตังในกระเป๋าของเขานี่เยอะมากเยอะแบบท่วมแอดกิฟตายได้เลยครับผมคือเยอะแบบนั้นเลยมีเอฟเฟกต์ด้วย
ว้าว ว้าว
เยอะจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าเขาเห็นเนี่ยเฮ้ยลิซ่าใส่อะไรมาเนี่ยเขาก็จะตาลุกวาวนะฮะวาววาววาวและแน่นอนว่า BVLGARI เนี่ยก็จะได้เขาเรียกว่ากำไรอีกแล้วนะครับงานนี้ก็บอกเลยว่า เป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดเฉลียวฉลักแฉลมมากๆนะครับการ แอดนึกถึงเลยรู้ไหมนึกถึงตกปลาเลยทุกคน
อ่า
คือแบบว่า ใช้ลิซ่าเป็นเหยื่อล่อปลาใช่ไหม
อ่า
<chuckles> เอาน้องมาเป็นเหยื่อใช่ไหมเพื่อไปตกปลาต่างๆปลาตัวใหญ่ปลาหายากอะไรแบบนี้ใช่ป่ะเพราะว่าลิซ่าของเราเนี่ยถ้าเปรียบเสมือนกับการเป็นเหยื่อเนี่ยก็เป็นเหยื่อที่พรีเมียมและแพงที่สุดในโลกทุกคน
อ่า
ไม่เหมือนแอดกิฟแอดกิฟเนี่ยอาจจะเปรียบเสมือนกับพวกหนอนตัวเล็กๆที่เป็นเหยื่อแบบทั่วไปใช่ป่ะแต่กับลิซ่าคือไม่ใช่
ค่ะ อ่า
น้องคือเหยื่อที่เป็นแบบแหมจะเรียกว่าอะไรดีอะคือมันยิ่งใหญ่อะทุกคนนึกออกไหมแล้วแน่นอนแหละพอเขาเห็นแบบว่าเครื่องประดับใหม่น่าสนใจแล้วหนึ่งอ้าวคนใส่น่าสนใจกว่าเครื่องประดับทีนี้มองข้ามเครื่องประดับไม่ซื้อเลยแฮ่ไม่ใช่นะครับผมแอดคิดว่าเขาเห็นน้องใส่แล้วสวยเนี่ยเขาก็น่าจะอยากได้กันนะครับนะซึ่งตามข้อมูลเนี่ยทางด้าน BVLGARI เนี่ยเขาก็วางแผนนะครับจะเปิดตัวคอลเลกชันนี้เนี่ยในงานแสดงสินค้าระดับสื่อมวลชนแล้วก็เป็นลูกค้าระดับ VIP เท่านั้นเนาะซึ่งเขาก็วางแผนไว้แหละว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีการเปิดงานแบบนั้นขึ้นมานะครับนะแต่แน่นอนเขาก็หยิบมาให้ลิซ่าเนี่ยสวมใส่ก่อนถือว่าเป็นการแบบเผยโฉมครั้งแรกของงานชิ้นจริงอะไรแบบนั้นใช่ไหมต่อสื่อทั่วโลกต่อสายตาคนทั่วโลกนะครับนะแล้วงานนี้นะครับเราไปลงลึก detail กันอีกนิดนึงนะครับค่อนข้างจะจริงจังกันเลย
ขอลอกหน่อยได้ไหมอ่ะพี่นิวยังไม่ได้ทำขอลอกได้ไหม
ทำไม อ๋ออยากจะลอกเนื้อหา
อยากจะลอกคอนเทนต์หน่อย
ได้ไม่ว่ากันนะครับนะ
ได้ โอเค
ไปกันต่อครับผมว่าทำไม BVLGARI เนี่ยถึงเลือกให้ลิซ่าเนี่ยใส่ก่อนนะครับผมแน่นอนแหละลิซ่ากับ BVLGARI เขาก็มีความสัมพันธ์อันดีงามนะครับร่วมงานกันมาก็โอ้นานแล้วเหมือนกันนะครับทุกคนซึ่งแน่นอนการที่ลิซ่าใส่เลยข้อแรกเลยเนี่ยการมองเห็นจากทั่วโลกครับผมคืองาน Golden Globe เนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นงานที่แบบว่าอยู่ที่ใดที่หนึ่งใช่ไหมที่อเมริกาใช่ไหมแต่อย่าลืมว่าเดี๋ยวนี้โลกเขามีโซเชียลแล้วไม่เหมือนยุคของแอดกิฟนะฮะเขามีโซเชียลเขาไปไกลนะครับเพราะฉะนั้นลิซ่าเนี่ยจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นทั่วโลกไงครับทุกคน
ไม่ใช่โป้ยเขายังส่งจดหมายเชิญน้องอยู่เลยยังใช้จดหมายอยู่
เราพูดถึงการโปรโมทของเขา
อ๋อ
ใช่และแน่นอนก็ต้องบอกว่าเมื่อกี้พูดถึงการโปรโมทอันนี้มันก็คือการโปรโมทแบบล้ำหน้าทุกคนล้ำหน้าล้ำยุคอะคือเมื่อเครื่องประดับมันยังไม่วางขายใช่ไหมแต่ถ้าถูกเห็นก่อนผ่านทางลิซ่าเนี่ยมันก็คือการสร้างกระแสกับคอลเลคชัน Vimene ของเขานั่นเองนะครับอันนี้แอดออกตัวก่อนนะว่าถ้าแอดอ่านเขาเรียกว่าคอลเลคชันของเขาผิดหรือว่าผิดพลาดประการใดขออภัยเดี๋ยวคลิปหน้าผิดอีกนะครับมา
อ่านเวอร์ชั่นไทยดิคอลเลกชันเครื่องจักสาน
คอลเลคชันเครื่องจักสานแล้วกันจะได้ไม่ผิดเนาะ
โอเค
แล้วนอกจากนั้นนะฮะก็ต้องบอกว่าทางด้าน BVLGARI ให้ลิซ่าใส่เนี่ยมันก็ได้แบบการสร้างภาพลักษณ์ที่มันพรีเมียมพรีเมียมพรีเมียมนั่นเองนะครับผมไงก็เลิศหรูดูแพงอยู่แล้วเนาะและแน่นอนบทบาทของลิซ่าในฐานะของ Global Brand Ambassador ของ BVLGARI เนี่ยคือน้องเนี่ยใส่แล้วแค่ถ่ายรูปหรือว่าแค่แบบไปโผล่ในงานแล้วมีคนถ่ายรูปมาลงเนี่ยมันก็ทำให้แบบเกิดเป็นยุทธศาสตร์การตลาดยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวกันแล้วทุกคน
คืนนี้เราจะเที่ยวกัน ค่ะ
อะไรประมาณนั้นก็คือมันยิ่งใหญ่เวทนั้นเบอร์นั้นเลยนะครับนะซึ่งถ้าจะให้แอดเหลาทั้งหมดเนี่ยแอดว่าคืนนี้ไม่จบคลิปนี้คงมีครึ่งชั่วโมงนะครับเอาเป็นว่าเราสรุปโดยย่อท้ายคลิปแล้วกัน
โอเค ไม่อยากฟังต่อครึ่งชั่วโมงไหว
โอ้โฮ
คนฟังไหวคนทำไหวปะ
ถาม เพื่อนๆหลายๆคนหรือยังว่าเขาอยากฟังหรือเปล่า
<laughs> อะฮะ
อะก็คือถ้าให้สรุปนะครับก็คือลิซ่ากับเครื่องประดับ BVLGARI High Jewelry Collection นี้เนี่ยคือมันยิ่งใหญ่มากแล้วก็มันเต็มไปด้วยเกมการตลาดต่างๆที่แบบว่ามันว้าวมันจึ้งเนาะเพราะว่าของชิ้นนี้มันก็ยังไม่มีวางขายแบบทั่วไปอะมันคือแบบมันคือการโชว์อะทุกคนนึกออกไหม มันยิ่งใหญ่มากๆนะครับแล้วก็การให้ลิซ่าเป็นคนโปรโมตล่วงหน้าเนี่ยมันถือว่าเป็นการให้เกียรติแล้วก็ respect ในตัวลิซ่ามากๆนะครับคือถามว่าเขาอาจจะให้คนอื่นใส่ด้วยอะไรแบบนี้ได้ไหมได้แหละแต่ว่าเขาก็เลือกจะให้เกียรติกับลูกรักของเขาแล้วก็เลือกคนที่เขาคิดว่าสามารถจะทำกำไรให้เขาได้มากที่สุดเพราะว่าแน่นอนครับผมการทำธุรกิจทุกอย่างเขาต้องหวังกำไรไม่มีใครทำฟรีแน่นอนนะครับอะ
อาก้อยงั้นอย่างนี้วันนี้ที่พี่บอดี้การ์ดกับพี่อลิสเฝ้าก็ไม่ใช่คนเหยียบชายกระโปรงน้องอะสิแต่ว่าเฝ้าเดี๋ยวสร้อยเครื่องจักสานน้องหาย
อื มชายกระโปรงน้องสำคัญกว่าเครื่องจักสานเยอะนะครับอะไปดีกว่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแอดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับทุกคน
<laughs> สวัสดีค่ะกับเพจก่อน